ก่อนเทรดเนี่ยผมทำร้านข้าวแกงเดี๋ยวผมขึ้นให้ ผมทำร้านข้าวแกงก็เจ๊งมานะครับผม ถ้าถามว่าก่อนทำร้านข้าวแกงทำอะไรก็คือขายของออนไลน์ปังมากย้อนกลับไป 3-4 ปีที่แล้วยุคยิง ad Facebook ปังมากขึ้นรูปให้ดู นี่ ผมขึ้นรูปให้นะประมาณนี้ขายลำโพงขายเสื้อผ้าขายไปเรื่อยถ้าถามว่าก่อนจะมาขายของออนไลน์ทำอะไรก็เล่นดนตรีกลางคืนนะเดี๋ยวขึ้นให้ ก็คือเล่นตามร้านอาหารตามร้านเหล้าทั่วไปนั่นแหละถ้าถามว่าก่อนเล่นดนตรีทำอะไรขายของตลาดนัด อ่ะดู อันนี้เป็นรูปจากที่ผมขายของตลาดนัดเมื่อสมัยมหาลัยก่อนจะขายของตลาดนัดทำอะไรโค้ชแบงก์ก็เป็นพนักงานโฮมโปรแต่ตอนนั้นนะครับไม่มีรูปนะก็ต้องบอกว่าโทรศัพท์มีแต่ไม่มีกล้องก็ผมใช้เวลานะครับตั้งแต่20เนี่ยถึง29เนี่ยตอนนี้29ปีเนี่ย9ปีนะกว่าจะเจอเทรดเดอร์ถึงอาชีพปัจจุบันนะผมเป็นนะครับเทรดเดอร์ตอนอายุ27ปลายๆนะครับนะตอนนี้28 29นะก็ประมาณนะปีครึ่งนะครับผมความลำบากนะก็เดี๋ยวผมให้ดูนะเราเนี่ยก็กินทั่วไปนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอันนี้ผมกินที่ห้องเนี่ยฮะผมอยู่ในห้องก็เตียงไม่มีนะก็มีฟูกมีอะไรเนี่ยห้องพักอ่ะเดี๋ยวผมเปิดห้องพักให้ดู อันนี้ห้องพักของผมคือเป็นห้องพักไม่มีแอร์นะเป็นพัดลมนะแต่ร้อนหน่อยก็เอาพัดลมมา2ตัวผมก็ใช้ชีวิตปกตินะเหมือนคนทั่วไปแต่ว่าเรามีความฝันนะเรามีความฝันแล้วก็สรรหาอะไรทำไปเรื่อยจนนะครับผมว่าคนอื่นอาจจะต้องค้นหาตัวเองนิดนึงแต่ผมมาเจอแล้วก็คือเป็นเทรดเดอร์แล้ววันนี้ผมทำได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าผมทำได้นะครับเกิดขึ้นอะไรในชีวิตผมบ้าง ไม่ว่าจะเป็น ให้เงินแม่นะครับข้อแรกนะครับ ไปเที่ยวของผม มีรถนะครับมีออฟฟิศนะฮะซื้อทองเก็บนะมีเงินซึ่งเราก็ชีวิตดีขึ้นตามลำดับทีนี้ผมก็เลยจะนะฮะส่งต่อให้กับคนที่อยากจะเดินทางที่มันถูกต้องผมก็เลยเปิดคลาสขึ้นมานะเป็นคลาสออนไลน์จ่ายตังเพียง 2,499 บาทถ้าหารต่อปีเนี่ยมันตกเฉลี่ยวันละ7บาทเท่านั้นซึ่งคุณก็จะได้เข้ากลุ่มของผมเองที่ผมสร้างนะเกี่ยวกับการเทรดการลงทุนก็คือระยะสั้น5นาทีจบสูตรของผมเนี่ยจะอยู่ในคลาสนี้ทั้งหมดเลยดูคลิปทำตามลงมือทำจากนั้นส่งการบ้านเดี๋ยวผมขึ้นการบ้านให้ดูนะว่านักเรียนเนี่ยเขาส่งการบ้านกันแบบไหนแล้วได้กำไรกันกี่บาทเดี๋ยวผมขึ้นให้คร่าวๆแล้วกันนะครับนะ อันนี้เป็นการบ้านจากนักเรียนที่นะครับได้นะฮะเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำอย่างตั้งใจนะสิ่งที่ผมสอนคุณนะครับเป็นวิธีย่นระยะแล้วนะฮะเส้นทางที่ผมนะมาเจอเนี่ย ผมสามารถทำได้นะฮะ เส้นทางที่ผมเจอเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันถูกทางละแล้วผมคิดว่าอยากจะส่งต่อให้กับคนที่สนใจมีความรู้ในด้านการลงทุนไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะให้ใช้เงินน้อยเท่านั้นค่อยๆปั้นไปแล้วส่งการบ้านกันมาถ้าคุณอยากจะให้รางวัลกับตัวเองในปีนี้นะฟังคลิปนี้ให้จบถ้าคุณฟังจบแล้วและถ้าคุณอยากจะทำมันจริงๆอย่างตั้งใจ ให้คุณพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ว่า จะส่งการบ้านแล้วเจอกันในคลาสครับ 2,499 บาทรุ่นหน้าโค้ชแบงค์เทรดเดอร์2023เทรดเพื่อไปใช้ชีวิตครับบ๊ายบาย